สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการเรียน Coaching สำหรับทุกอาชีพกันค่ะ ประโยชน์ของการเรียน Coaching สำหรับทุกสาขาอาชีพ จากงานวิจัยระดับโลกพบว่า การเรียน Coaching ในแบบที่ถูกต้องจะช่วยให้เกิดการพัฒนาที่ตอบโจทย์ในทุกๆด้านอย่างมีนัยสำคัญสำหรับทุกอาชีพในทุกช่วงชีวิต หนึ่ง ช่วยให้คุณมีทักษะการสื่อสารกับผู้คนที่มีประสิทธิภาพ การฝึกโค้ชจะเน้นการฝึกทักษะการฟังอย่างมีประสิทธิภาพ Active Listening และการเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง Empathy ซึ่งจะช่วยให้การสื่อสารระหว่างคุณและคนรอบตัวดีขึ้นอย่างมากในทุกกิจกรรม ทักษะการสื่อสารที่ดีทำให้เราสามารถสื่อสารความคิดของตนเองให้ผู้ฟังเข้าใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จในทุกสาขาอาชีพ และเป็นทักษะที่ผู้นำ Leader ต้องมี การฝึก Coaching ในแบบที่ถูกต้องช่วยพัฒนาทักษะนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ สอง ช่วยให้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นและบรรลุเป้าได้เร็วขึ้น การฝึกโค้ชจะช่วยปรับปรุงวิสัยทัศน์ของผู้ฝึกเองทั้งในด้านชีวิตและการทำงาน ให้เกิดการตกผลึกจากมุมมองใหม่ๆหลายแง่มุม เพื่อให้โค้ชสามารถให้บริการในการตั้งเป้าหมายและแผนงานอย่างมีประสิทธิภาพให้แก่ลูกค้าของตนเองได้ผ่านการโค้ชจากงานวิจัยของ ไอ ซี เอฟ พบว่าโค้ชมืออาชีพที่สามารถช่วยลูกค้าตั้งเป้าหมายในแบบที่ถูกหลักการได้นั้นเป็นที่ต้องการในตลาดมากกว่า และได้รับค่าบริการที่สูงกว่า และยังพบอีกว่าจำนวนโค้ชผู้บริหารที่องค์กรจ้างเพิ่มขึ้นสัมพันธ์กับยอดขายที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีขององค์กรนั้น สาม ช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบตัวดีขึ้นผู้ที่ฝึกการโค้ชและนำทักษะมาใช้สื่อสารในชีวิตประจำวัน จะส่งเสริมการพูดคุยให้เกิดความไว้วางใจ ความเข้าใจ และความจริงใจ ช่วยพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรอบตัวให้แข็งแกร่งและยืนยาว ไม่ว่าจะลูกค้า ลูกทีม นักเรียน หรือคนในครอบครัว จากงานวิจัยของ ไอ ซี เอฟ พบว่ามีความต้องการโค้ชด้านความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี จากการที่โค้ชได้รับการว่าจ้างจากทั้งเรื่องปัญหาความสัมพันธ์ในองค์กรและด้านชีวิตส่วนตัว สี่ ช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น ผู้ฝึกโค้ชจะได้รับการโค้ชจากคู่ฝึกของตนเองด้วยเช่นกัน จึงช่วยให้ผู้เรียนโค้ชได้รับความชัดเจน ได้พิจารณาเรื่องราวของตนเองจากมุมมองที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือชีวิตส่วนตัว ห้า ช่วยให้คุณสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่ดีให้ทีมงานของคุณได้ ผู้นำที่ฝึกฝน Coaching จนเกิดความชำนาญ จะสามารถสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่ดีให้แก่ทีมงานของตน ชุดทักษะการโค้ชที่ถูกต้องที่คุณนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงาน สามารถส่งเสริมวัฒนธรรมเชิงบวกที่เน้นการเติบโตในระยะยาวให้แก่ทีมงานของคุณได้ค่ะ บทสรุปประโยชน์ของการโค้ชเป็นสิ่งที่มีข้อมูลและงานวิจัยรองรับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริหารองค์กร ที่ปรึกษา เจ้าของธุรกิจ อาจารย์ นักบำบัด หรือบุคคลทั่วไป ที่สนใจศึกษาศาสตร์การโค้ชก็ล้วนได้รับประโยชน์ทั้งการเติบโตทางสายอาชีพ และการพัฒนาตนเองเพื่อความสำเร็จ การลงทุนเรียนโค้ชคือการลงทุนในตนเอง เพื่อการเติบโตในทุกด้าน และชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น บทความโดย โค้ชเปิ้ล มิเชล โค้ชผู้บริหารระดับ เอ็ม ซี ซี และผู้ก่อตั้งสถาบัน Coach-Napoleon Hill ข้อมูลบางส่วนจากสหพันธ์การโค้ชนานาชาติประเทศสหรัฐอเมริกา ไอ ซี เอฟ ถ้าคุณสนใจการโค้ชสามารถติดตามความรู้ Coaching และปรึกษาแนวทางการโค้ชกับเราได้ที่ LINE แอดโค้ชขีดนโปเลียนฮิลนะคะ